สวัสดีค่ะ วันนี้ครูหมูอยากจะเล่าเรื่องเปรตที่เคย เห็นตอนเมื่อหลายปีก่อน เมื่อสมัยที่ครูหมูอยู่บ้านสมบูรณ์ทรัพย์ ลูกๆเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย วันนั้นประมาณตีหนึ่ง ลมอยู่ลมก็พัดแรงขึ้น
ท้องฟ้าเป็นสีส้ม
ท้องฟ้าเป็นสีส้ม แปลกลมพัดแรงแรงอยู่จุดจุดเดียว ซึ่งอยู่ตรงด้านหลังของบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านครูหมู ด้านหลังจะเป็นพวกพุ่มไม้สูง ลมพัดแรงเหมือนเวลาฝนที่จะตกแรงมากท้องฟ้าเป็นสีส้มจัด ทันใดนั้นครูหมูก็มองเห็น ซึ่งพี่บอลลูกสาวก็เห็นเรายืนมองด้วยกันตาค้าง เป็นเปรตรูปร่างสูงใหญ่
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
อืม
เสื้อผ้าไม่สวม ผมก็ไม่มี สูงมากสูงกว่าต้นตาลเสียอีก เสียงกรีดร้อง ครูหมูชอบดูหนังผีนะแต่จะบอกว่ารอบนี้ เสียงเปรตที่ร้องมันไม่ใช่เสียงไม่เหมือนกับที่เขาถ่ายในหนัง เสียงกรีดนี่บาดเข้าไปในหัวใจ เสียงน่ากลัวมากเสียงมันจะเหมือนกับอะไรล่ะที่ว่ากรีดอะไรน่ะมันไม่ใช่ เสียงโหยหวนมากซึ่งเสียงเปรตครั้งนี้นะครูหมูได้ยินครั้งเป็นครั้งที่สองครั้งแรกนะ เมื่อตอนซื้อบ้านหลังใหม่ๆบ้านอยู่ไม่ไกลจากวัดวันนั้นเป็นวันพระเดือนเก้านี่แหละ หมาก็หอนรับกันเป็นทอดๆและแล้วเสียง เปรตก็ดังขึ้น เสียงดังมากดังเหมือนกับจะเดินมาถึงบ้านของเราซึ่งเสียงเปรตที่ร้องมาเหมือนกับเปรตเดินมาจากวัดวัดกับบ้านไม่ได้ไกลกันมากมันน่าจะอยู่ประมาณสองร้อยเมตร หรือสามร้อยเมตรนี่แหละเสียงเปรตก็ดังเข้ามาใกล้ๆและแล้วมันก็หยุดอยู่แถวหน้าหมู่บ้านโอ้ยหมูดีใจมากเลยที่มันไม่เข้ามาในหมู่บ้านเราเสียงหมาก็เริ่มทยอยหอนไปทางอื่นเอาทีนี้มาพูดถึงเรื่องเปรตสอง สองตนที่เห็น กับพี่บอล เห็นกันพร้อมกันทั้งสองคนยืนเอามือกวัดแกว่งนึกถึงเรื่องนางบันทองผีเปรตนางบันทองที่
พี่เป็นนอนทองเนาะ
อืมมือ
มันมันใบใบใบตาลอ่ะ
ใหญ่ยังกับใบตาล
อืม
นะ มือนี่ใหญ่มากกวัดแกว่ง ลมก็พัดแรง ที่สำคัญเหมือนสบตากันกับเปรตสองตนนั้น ปากเล็กนิดเดียวที่เขาบอกว่าใน โบราณกล่าวว่าคนนั้นคนนี้เปรตนี่มีหลายประเภทแต่ตนที่ครูหมูเห็นเนี่ยเสื้อผ้าไม่ใส่นะไม่มีนมและหน้าอกแบนแต่แต่เห็นแต่ซี่โครงสูงชะลุดผอมผอมมากผอม ผอมสุดๆเลยผมก็ไม่มีไม่มีกระเซาะกระเซิงอะไรผมแบบในหนังผีที่เราเห็นนั้นไม่ใช่ไม่มีผมไม่รู้นะไอ้ตนที่เห็นนะไม่มีผม เออ มันไม่นานแต่เหมือนนานมากแป๊บเดียวก็แวบหายไป แล้วเราก็มาคุยกันกับลูกๆว่าเอ้ยทำไมเราเห็นเปรตล่ะ มานั่งนึกย้อนไปว่าอืม เคยมีญาติ หรืออาจจะเป็นพี่สาวก็ไม่รู้ละมาขอบุญ เพราะว่าพี่เนี่ยฆ่าตัวตายตั้งแต่อายุยี่สิบห้าผูกคอตาย และลูกสาวนี่ก็ ตายเหมือนกันแต่ที่ร้ายก็คือ ตายแบบตายโหงอ่ะ คือ ไม่รู้ว่าเขาไปทำกรรมอะไรกันมาแต่พี่สาวน่ะ จิตไม่ค่อยดีตอนตายแล้วก็มาเป็นผีหลอก หลอกคนนั้นหลอกคนนี้ ด้วยที่ว่าจิตแค้นแค้นแค้นคนนั้นแค้นคนนี้ที่ทำให้ตัวเองต้องคิดสั้นเขาอาจจะโทษถึงตัวตัวเอง ในความคิดของครูหมูนะเพราะว่าตอนที่ตายนะ ไปเอาศพกลับมาหลังจากที่ผูกคอตายที่จังหวัดสกลนครนะแม่เป็นคนจุดธูปมาไม่อยากมาเขาตั้งศพไว้ที่โน่นทางวิไลครูเขา จัดงานศพให้แม่ก็ไป เอากลับมาจะจัดงานที่บ้านแล้วตาทวดก็บอกว่า เออเผาเลยนะไม่ต้องกลัวเพียงแต่ไม่ให้ญาตินั่นน่ะ บวชให้ ปรากฏว่า ก็นึกว่าหรือจะเป็นพี่สาวเพราะเคยน้อยของน้องชายเคยบวชวัดป่าเคยเล่าให้ฟังว่า เขานั่งกรรมฐาน เคยคุยกับ เจ้าอาวาสวัดว่า เอ๊ะทำไมคืนนี้วันนั้นเป็นวันพระ ได้ยินเสียงเปรตร้องโหยหวนมากเจ้าอาวาสว่าเปรตพี่สาวคุณนั่นแหละ เราก็เลยนึกย้อนอ๋อตาย กรรมที่ว่าฆ่าตัวเองเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าตายไปต้องฆ่าตัวเองซ้ำๆซากๆห้าร้อยชาติ กลายเป็นเปรตมาขอบุญ ตอนเช้าๆสายๆก็ไปกราบ พระ รูปแก่ๆที่วัดป่าข้างโรงเรียน ถามท่านว่า เห็นเปรตนี่จะทำยังไงดี รู้สึกเป็นกังวล พระท่านก็เลยว่าโอ้ยเรื่องธรรมดาโยม ที่โรงเรียนก็มี เปรตเยอะเลยหลังโรงเรียนน่ะ ที่วัดนี่ก็เยอะ อาตมาก็เห็น เพิ่นว่าเอางี้ก็แล้วกัน ไปทำกระทงนะ หาข้าวแดง ข้าวแดงที่เป็นเหมือนข้าวเหนียวแดงก็ได้เขาบอกว่าข้าว อย่างอื่นเขากินไม่ได้หรอก ต้องข้าวแดง จัดหมากจัดพลูจัดน้ำ แล้วก็มีปลาแห้งๆนิดๆหน่อยๆใส่ในกระทงไปวางสามแยก แล้วก็จุดธูปบอกเขา ให้เขามารับผลบุญ อันนี้ครูหมูเล่าเรื่องเปรตให้ฟังเนาะ แค่นี้ก่อนเนาะวันนี้สวัสดีค่ะ